สวัสดีค่ะมาแอบดูกระต่ายนะคะดูแอบดูกระต่ายทำอะไรกันคะเนี่ยดูสิ พอดรักกันนะคะโอ้โห ไม่อยากให้เลยนะคะสงสารลูก สงสารมากดูสิ สงสัยต้องแยกคอกแล้วค่ะแยกคอกละ ไม่ใช่ว่าเขากัดกันนะคะเขา ตัวเมียไม่ให้นะคะไม่ตัวเมียไม่ให้นะ ตัวเมียไม่ให้นะคะ ตอนนี้หลบนะคะหลบนูนคนละมุมเลยนะคะหลบมุมเลย ตัวใหญ่นะคะนี่ตัวใหญ่นะคะเนี่ย แอบถ่ายนะแอบถ่าย ไหนทำอะไรกัน โอ้น่าสงสารมากเลย ดูตัวเมียนะคะตัวเมียหลบอยู่ตรงนี้เองนะคะหลบนี้ดูยีนอนเหยียดเลย <laughs> นอนเหยียดเลยนะคะนอนเหยียด โอ้ยน่าสงสารจังเลย โอ้ยเหนื่อยวิ่งหนีผู้ชายเดี๋ยวตามมาอีกแหละเดี๋ยวก็นะ เจ้าตัวนั้นจะตามมาอีกแล้วไปดูส่องดูก่อนนะคะส่องดูก่อน ทำอะไรกันคะ ไม่รู้ใครตามใครนะคะตอนนี้ ตัวเมียจะตัวใหญ่นะคะถ้าตัวผู้จะตัวเล็กนะคะเล็กหน่อยหนึ่งเมียอ้วนนะคะอ้วนนะคะอ้วน อันนี้สิตัวเมียเนี่ยตายละ โหตัวใหญ่ขนาดนี้จำไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ใหญ่มากเลยนะคะ เหนื่อยแล้วสิท่าพักผ่อนก่อนนะคะ พักผ่อนก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ ทำอะไรกันคะ ดูสิทำอะไรกัน แอบถ่ายนะรู้ไหมเนี่ย เหนื่อยนะคะเหนื่อยนะคะเหนื่อยทั้งคู่เลยนะคะ เพื่อจะได้มาแต่ละตัวนี่โอ้โหน่าสงสารมากเลยนะน่าสงสารมาก ทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะเหนื่อยกันมากเลยนะคะ โอ้ยน่าสงสารจังเลยนะโอ้ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ยหรือว่ายัง ดูเด้ ตัวเมียกับตัวผู้อะตัวเมียตัวใหญ่กว่าตัวผู้นะ น่าสงสารจังเลยตัวเมียก็ไม่ให้เอานะ ดูดิ เรียบร้อยกันหรือยังคะ เสร็จเรียบร้อยใบลานใช่ไหมคะ ทำอะไรกันไม่แอบนะคะไม่แอบดูกระต่ายนะแอบดูกระต่ายทำอะไรกันนะคะ ดูดิ พลอดรักกันนะคะกระต่ายพลอดรักกันนะคะดูสิทำอะไรกันคะเนี่ย อู้น้องสารตัวผู้จังเลยดูสิ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ